เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับเกม iDentity V และอย่างที่ทุกคนได้รู้กันนะฮะว่าทางด้านของตัวเกมนั้นมีการเพิ่ม Hunter ตัวใหม่ล่าสุด หรือว่าเจ้าแกะขาเป๋เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วความสามารถของผู้ล่าตัวใหม่ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่มากๆเลย ใครที่งงหรือว่าสงสัย สามารถไปดูคลิปในช่องของเราได้เลย เพราะว่ามีการอธิบายความสามารถของตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แกะขาเป๋จะมาพร้อมกับ skin ทองแบบ limited ที่ต้องตามหาในลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดเท่านั้น โดย skin ของเขาจะมีชื่อว่าเมฆสีเทานั่นเองฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือตัวละครใหม่แกะขาเป๋กับ skin ทอง limited เมฆสีเทาครับ เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้เราจะเก็บได้สักกี่คนครับ ก็ต้องบอกว่าผมยังเป็นมือใหม่นะสำหรับทางด้านของแกะขาเป๋ยังฝึกๆอยู่ฮะตอนนี้เราเจอคาร์บอยครับ เดี๋ยววางกรงอาณาเขตกันไว้ก่อน ตีไปหนึ่งที ไอ้นี่มันเล่นประตู warp นะ เดี๋ยวรอมันมา รอมันมาก่อน มาฮะสำหรับเกมนี้ผมอาจจะไม่ได้พากย์มันมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะ เดี๋ยวก็เล่นแบบเรียวๆไปเลย มาเปล่า มาอย่างนี้ก็โดนสิครับ เรียบร้อยรวบไปหนึ่ง ถือว่าเราเก็บคนแรกได้เร็วนะ จะวางเก้าอี้จรวดกันก่อนครับ เกมนี้จะมีตาบอด มีเชียร์ลีดเดอร์ มีนักสำรวจแร่ แล้วก็คาวบอยครับ Wanted Order ฉายอยู่ที่เชียร์ลีดเดอร์ แต่ว่าบนบ้านสองชั้นเหมือนจะมีคนอยู่นะ เดี๋ยวผมล็อกกรงไว้เลย2ชั้น ให้เขามาช่วยแบบว่าไม่ทัน phase เป็นการเร่ง phase ไปในตัว ไม่แน่ใจว่าจะเป็นนักสำรวจแร่หรือว่าจะเป็นตาบอด ไม่จะเป็นตาบอด โอเคเขาเข้า warp ไปอยู่ฝั่งนู้น เอาแล้วเราเคลียร์ฝั่งนู้นนะ ได้อยู่นะได้อยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดมาเดี๋ยวเราล็อกตรงคาวบอยทีหนึ่ง ไม่น่าจะช่วยทัน phase ละ ถือว่าเป็นตัวที่ยืนหน้าเก้าอี้ก็ดีประมาณหนึ่งนะ ทางหน้าของแกะขาเป๋ เลย phase เรียบร้อย เบะ เบะ back step นี่ถอยหลังแบบดิจิตอลมานี่นั่งโดนเก้าอี้ นิดนึง เราใจร้อนไปหน่อย ไอ้คาวบอยมันชอบเล่นกับประตูนะ ระวังมันนิดนึง ได้อยู่ ถอยหลัง ฟุ๊บแบมเข้าไป รับแผลเพื่อนแบบนี้ใครกดเครื่องก่อน มากันหมดทั้งหมู่บ้านมีแค่นักสำรวจแรกคนเดียวที่กดเครื่องครับ เชียร์ลีดเดอร์คอย support อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวผมต้องรอชาร์จข้างล่างนิดนึงนะ ชาร์จไม่พอ โอเค กลางได้หนึ่ง สวัสดีครับ อะไรผมมี blink ผมมี blink โอเค เดี๋ยวไม่ต้องใช้ บิงต้องใช้ละ ไม่ใช้นี่คือยาว ถ้าไม่ใช้นี่ยาวแน่นอนโอ้ตรงนี้มี basement สวย เคลียร์ไม้ไปก่อน คือนักสำรวจแร่ไม่มาซับเพื่อนเลยนะเกมนี้คือหายไปเลยโอ้นี่ตีสองนี่ เชียร์ลีดเดอร์กับนักสำรวจแร่มาด้วยกันนะ ชื่อเหมือนกันนะฮะด้านหน้าเพิ่งจะสังเกต โปรเทเดอร์ฉายอยู่ที่นักสำรวจแร่ ข้างบนอาจจะเป็นตาบอดหรือเปล่า หรือว่าเชียร์ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดินเช็คแป๊บนึงนะ วางไม่ทัน ตาบอด ตาบอดตาบอดตาบอด ลงไหมเอาลงไม่ได้เหรอลงไม่ได้เหรอลงไม่ได้ก็ตีดิครับลงไม่ได้ วาร์ปนี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะเข้าไปแล้วตีบางทีแม่งไม่เจอคนนะ วันนี้ มีไม้ให้เล่นแผงมีไม้ให้เล่นแผงหนึ่งเฮ้ยมันจะเล่นไม้มันจะเล่นไม้ basement ดิครับแบบเนี้ย ใกล้ๆมี basement ก็จัด basement สิครับ เหลือ3เครื่องกับ3คน บอกเลยว่าโอกาสเก็บ4สูงนะจังหวะเนี้ย เดินยาวเดินยาวหูขึ้น โอ้แม่เหล็กเดี๋ยวต้องวาง อู้ วันนี้ วันนี้วันนี้มันจ่ายไฟวิวไปแล้ว ตาบอดหลุด คือมันไกลด้วยแหละเมื่อกี้เราเดินมาอ้อมมาค่อนข้างไกลเอาโดนดันนะโดนดันนะโดนดันนะแบบนี้ไม่รอดแน่นอน เอาวงล็อกมันเดี๋ยววางนอก ล็อกมันโอเคปามไม่ได้นะครับนอนๆคือการตัวโอบีได้ดีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไป วางเก้าอี้ไปก่อน โอ้เขาพัง มาทะลุฟางเร่งเฟสไป เดี๋ยววางได้อีกหนึ่งทีนะ back step เจอไหมเจอใครไม่เจอบอทเอาคนนี้ก็ได้ วางเร่งเฟสเอาก่อนนะ เดี๋ยวไม่ต้องรีบครับเพราะว่า ตาบอดเจ็บแล้วก็มี cheer up อยู่ก็แปลว่าเขาอยู่ด้วยกันนี่แปลว่าตาบอดอยู่ใกล้ๆเครื่องแน่ๆมีเชียร์ลีดเดอร์อยู่ล็อกมันก่อน ขวางให้มันอยู่ข้างในนั้นแหละพอตอนมันออก ยังไงออกไม่ออก ขวางไว้เลย บอกเลยว่าให้เลย phase กันไป แล้วเขาไม่เคลียร์เหรอ เคลียร์เปล่าเคลียร์ไปเลย เขาอยู่นอกวงนะเนี้ย ล็อกไว้อีกหนึ่งเอาให้เลย phase เอาให้เลย phase เอาให้เลย phase หนูจะไม่เคลียร์จริงๆเหรอโอเคเคลียร์ละล็อกสองชั้น บอกเลยว่าล็อกสองชั้น โอ้โหนี่คือแบบ ยื้อ phase ดีนะเกมเนี้ย เรียบร้อยเลย phase อีกหนึ่ง เดินมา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 ถ้าเกิดตีธรรมดานอกวงมันจะได้แค่ครึ่งเดียวอ่ะมันต้องรอวง เอาเด็กช่วยมาสวยคนเดิมพึ่มเข้าไปสวย วิ่งตบสักทีไหมมันเขี้ยว เอาสักทีเอาสักที เชียร์อยู่ได้ นักสำรวจแร่กับคฤหาสน์ เดี๋ยวต้องหาตาบอดอู้เหลือ2เครื่องเหรอ เหลือ2เครื่อง ไปครับเก้าอี้พระแม่ อันนี้คือนั่งเลยเฟส2คนเลยนะทั้งคาร์บอยทั้งตัวแม่เหล็ก น่าจะอยู่ไกลๆเดี๋ยวผมจะ วาง15แล้วถอยโอเค พังก่อน อยู่ตรงนี้แหละ นี่ไงขวามือ คือต้องเล่นกับประตูกรงวาร์ปมันอะกรงโอบล้อม ถ้าเกิดเล่นกับกรงโอบล้อมได้นะจะโหดมากเลย วาง ถอย ยัง มันเล่น step มันเล่น step มันเล่น step ครับผม คือมันรอให้เราเข้าก่อนมันถึงจะมา แสบอยู่แสบแสบอยู่แสบอยู่ เดี๋ยวนะจะกดเครื่องแบบนี้ไม่ได้ปะ My friend My friend 75จริงๆตีข้างนอกได้แล้วนะ แต่เอากรงไว้มันจะเท่กว่าหรือเปล่า Back step พี่คิวบอกว่าให้ถอยหลังแบบดิจิตอลดิจิตอลวันนั้นพี่คิวบอกมา ไปไหน เดินตามนะเดินตามก่อนเดินตามก่อนเดี๋ยวไม้ กรงมันหมดพอดี หาอ๋ออยู่นี่โอเค ถอย โอ้โหมันมีไม้ต้องเคลียร์ไม้ว่ะ ผมว่าเอาสายบนมาก็ดีนะเอาจริงแล้วอะเคลียร์ไม้เร็ว เอาเคลียร์ไม้เลยโอ้ยมันไม่ย้อนเว้ย ไอตัวเชียร์ลีดเดอร์ไม่ค่อยย้อนนะตาบอดลุกแล้วนะตีได้อันนี้ตีได้ตีได้ตีได้ เหลือตาบอด โอ้ เขาไปฝืนเครื่องจนเสร็จเหมือนกันนะทำไปเล่นไป เดินไหมเดินนะเดินนะเดินนะวาง15แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าข้างในอุ้ยติด ไปนิดนึง คือ เราวางเผื่อหน้าได้หน่อยนึงอ่ะเมื่อกี้ผมวางเผื่อเยอะไปนิดนึง ยังไม่ช่ำยังไม่ช่ำเดี๋ยวขอฝึกให้ช่ำก่อน แล้วแต่ตัวมันพอเล่นได้ step ได้ผมว่ามันโหดอยู่นะ เคลียร์ก่อน อยู่คนละ area เชียร์ลีดเดอร์ลุกแล้ว ไม้โอ้ ขึ้นได้เยอะมากอ่ะ 90% ไปไหนเดี๋ยวขอ เคลียร์เครื่องด้วยนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น abnormal นะครับเคลียร์ไม้ก่อน แบกเข้าไป ขอเคลียร์เครื่องหน่อยขอเคลียร์เครื่องหน่อย abnormal เดี๋ยวต้องหาเชียร์ลีดเดอร์ให้เจอครับไม่งั้นเดี๋ยวมันลุกแล้วซ้ำกันได้ โอ้ขึ้นเด้อ เดี๋ยวเช็คลายก่อนว่าอยู่ลายไหน ลายนี้ไม่มีนะ น่าจะอยู่ตรงบ้าน2ชั้นนั่นไงอยู่ข้างในอยู่ข้างใน โอ้ขึ้นบนเหรอ อ๋ออยู่ข้างล่าง มาดิตามนะ ตามนะจะไปไหนจะไปไหนเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เล่นยากนะแค่แบบเข้าใจ skill เข้าใจ step มันนิดนึง เฮ้ยโอเคอยู่ นี่ก็จะเป็นทางด้านของตัวละครใหม่ครับแกะขาเป๋กับ skin ใหม่ด้วยนะเมฆสีเทาครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยหรือว่างงสงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้เช่นเดียวกันโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริง bye bye สวัสดีครับ